มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับยายเพ็ญตลาดแล้วนะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์กับ
คุณป้า
แม่ค้าขาย
ขายไข่ปิ้ง
ไก่ไข่ไก่ห่างล่างเด้อค่ะ ขั้นตอนการทำนี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะ พี่น้อง บ่ธรรมดาอีหลีเด้ถามเพิ่นก่อน
อ่า
เฮ็ดขั้นตอนเฮ็ดจังใดแน่ค่ะ คุณป้า
ต้องมาเขย่าไข่
ช่วงนี้ ใช่ไหมคะ
ต้องมาเขย่า เขย่าแล้วก็เอาไปนึ่ง
ไปนึ่ง
นึ่งค่ะนึ่งให้สุกสุกแล้วก็มาปอกเปลือกปอกเปลือกออก
จ้า
ปอกเปลือกแล้วก็ต้องมาเสียบไม้
จ้า
เสียบเสียบลงไปแล้วก็มาต้องมาย่างค่ะต้องมาย่างค่ะ
มาย่างใช่ไหมคะ
ใช่ต้องมาย่างไฟ ย่างสุก
<laughs> อ๋อวันหนึ่งทำทั้งหมดกี่แผงอะเนี่ย
วันหนึ่ง30 แผง
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
30 ถึง 6ตั้งหนึ่งมันจะมี10แผงเขาเรียก10แผง20แผง30แผงวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ค่ะแบบนี้ค่ะนี่แผงหนึ่ง
โอ้ ไม่ธรรมดานะคะนี่ไม่ธรรมดานะกว่าจะ
ใช่นี่แผงหนึ่งอ่ะ
ได้กินขั้นตอนการทำไม่ธรรมดานะคะพี่น้องเห็นบ่นี่
อันนี้ก็ต้อง
บ่แม่นว่า กว่าสิได้เงิน20 บาทเนาะยายเนาะ
ต้องมานั่งปอกเปลือกแล้วก็ดึงขนมันออก
เออดึงขนไก่น้อยอีก
ดึงขนไก่น้อยออกปอกเปลือกก็ดึงขนออก นี่ไม่มีขนเลยถ้ามันมีขนมันก็จะเป็นขนในตัวแบบนี้ค่ะนี่ต้องมาดึงออก
ใช่ ใช่ไหมคะ
ใช่ดึงออกกว่าจะได้20 บาท เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยนะคะกว่าจะได้เงิน10 บาทนะคะพี่น้องเวลาสิซื้อกินก็บ่ต้องเสียดายตังค์เด้อค่ะ 20 บาทนี่
อ่า <laughs> แมน
จกเงินซื้อทันทีเด้อค่ะนี่เด้อจากใจจากแม่ค้าขายไก่ห่างลังเด้อค่ะ
ข้างล่างค่ะแซ่บจ้าอร่อยมากเลย
จ้า